กลับมาเบิ่งขอนอยู่หน้าบ้านบัดนี้พี่น้อง คนหมาฮ้องสวดๆอยู่ เมื่อกี้ไปในป่าเนาะ ท้ายสวนเรา แล้วทีนี้เรามาเจออีกข้างบ้านเราเนี่ย ด้านหน้านี่เห็นเนาะ เขากำลังเกิด โอ้ พ้อแต่เห็ดนางรมทองพี่น้อง ส่วนมากป่านี้เจอแต่เห็ดนางรมทองเบ้ย เห็ดนางรมสีขาวๆน่ะจะมีขอนเดียวอยู่ตรงนั้น แต่ว่าเกิดครั้งเดียวสองครั้งแล้วก็หายไปเลย จะไม่มาอีก แต่ทีนี้ช่วงนี้มีแต่เห็ด มีแต่เห็ดนางรมทองช่วงนี้นะ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ เขาก็กำลังงามคือกันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้บ่หลาย ขอนนี่สิเกิดให้กินเก็บเว้นมื้อสองมื้อเกิดเทื่อนึง บ่หลาย ขอนนี้ไม่เยอะ แต่ว่าเขาเกิดเรื่อยๆ ขอนนี้เนี่ย ได้กินตลอดนะขอนนี้เนี่ย แต่เขาไม่เยอะนะ ก็ดีอยู่ดอก พอได้เอ็นแกงใส่เห็ดใส่หน่อไม้หั้นนะพี่น้องเนาะ ถึงเขาไม่เยอะแต่ว่าก็พอได้กินอยู่พี่น้องนี่ พอเห็ดในตู้เย็นหมด อ้าว เริ่มเกิดขึ้นอีกแล้ว ขอนนี้นี่ เขาสิคอยซัพพอร์ตเฮาดีอยู่ดอกพี่น้อง สิมาต่อเติมให้เราเรื่อยๆ ดีอยู่ เอา เนาะ สุเทียสีขาวสิอยู่ขอนเดียวกันเด้ สุเทียสิอยู่หม่องนี้ ไม่เกิดขึ้นอีกมาเด้อ กระจอบไป สาดส่องสายตาไปทางนั้น อ่ะ กวาดมาซ้ายมาขวา เห็ดอีหยังล่ะ เห็ดสีเหลืองๆอีกแล้วนี่ เอดเลดอีกแล้วนี่ นี่ เห็ดอันเอดเลดนี่ บ่แม่นเห็ดเข็มทองเด้อ จะเป็นเห็ดอีหยัง มาจากท้ายสวนพี่น้อง ไปท้ายสวนมาไปเก็บเห็ดนางรมทองนั่นแหละ ได้มาเยอะเลย แล้วทีนี้ก็เลี้ยวมาทางนี้ เลี้ยวมาจะเข้าบ้านแล้ว มาเจอกองนี้อีก มาเจอกอตรงนี้อีก อ่ะ เป็นที่รู้กันว่า 2-3 วันแล้วค่อยมาเอาเด้อทีเนี้ย จอบทุกมื้อพี่น้อง อันนี้แหละเห็นอยู่ เราจะมองจากข้างบนบ้านเรา เราจะเห็นกอนี้เนี่ยนะ เราจะเห็นเขา มองลอดหน้าต่างมาบนบ้านชั้นสองนะ เราจะมองเห็นเขา เราจะมองเห็นแล้วเราก็ใส่แว่นตา โอ้ นั่นเห็ดนี่หว่า อหย่างประมาณนี้นะพี่น้อง มองนี่ขอนนี่มัน ขอนเก่าแก่มันก็สิเกิดให้กินตลอดเนาะพี่น้องเนาะ ถึงไม่เยอะแต่ว่าเขาก็เกิดตลอดอยู่ ดีอยู่ แต่ว่าน่าสิเกิดอ้อมโพนเนี่ย น่าสิเกิดอ้อมตอเนี่ยเนาะ โอ้ แม่งอีหยังล่ะแล่นเข้าหูดังข่อย เบิ่งเนี่ย มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆ เด้อพี่น้อง อันตรายทั้งนั้นแหละ มีต้นไม้ เอาแม่อีหยังล่ะ เบิ่ง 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 ขอใส่แว่นสักหน่อยสิ อะไรวะเนี่ย โอ้ย สิถอดแว่นก็ถอดบ่ได้ เออ ติดผม เหลียวไปนึกว่าเห็ดนางรมกระชากหัวตัวเองตั้งแรง นึกว่าเห็ดนางรมกระชากหัวซะ ผมหลุดหมดเลย ตื่นเต้น ตื่นเต้น นึกว่าเห็ดนางรมกระชากผมถอดแว่น โอ้ย ตายห่า เก็บ เก็บ โอ้ มาฮ้อนมาเอาเถอะพี่น้อง ย่างเมื่อยมาแต่ท้ายสวนพุ้น ข้อยก็เมื่อยแล้วเนาะ พุ้นพี่น้อง เหลียวเบิ่งเด้อพุ้น อีหยังนะ พุ้นล่ะ พุ้นล่ะ อันทางออดหลอดออดหลอดไปพุ้นล่ะ พุ้น ไกลๆ พุ้นพี่น้อง ข้อยไปเอาเห็ดอยู่บังหัน ไกลมากๆ เลย มันก็เมื่อยเนาะ กว่าสิย่างขึ้นโน่นมานี่ ขึ้นมานี่ ขึ้นอ้อมมานี่ อ้อมมานี่ ข้อยก็เมื่อย ย่างหาส่องเห็ด ถ้าบ่ออกจากบ้านก็บ่เห็นเด้พี่น้อง มันก็ต้องออกไปหา ออกไปหาด้วย แบกมาได้กุหลาบป่ามานำพี่น้อง นี่ล่ะ ได้กุหลาบป่ามาด้วย ต้นกุหลาบป่าได้ก็ได้เห็ดมา เห็นบ่นี่ เห็นเนาะ เห็ดกอใหญ่ๆ เอ้ย ตัวทากที่ว่านั่น เดี๋ยว เดี๋ยว เอาทากออกก่อน ขึ้นบ้านก่อน หมาเห่าแล้วพี่น้อง หมาฮ้อง ฮ้องหาแม่ มาจอบซ้ำนี่ล่ะ ได้เห็นแล้วก็ อ๋อ สิได้รู้กันว่าตรงนี้เรา อีก 2 วันสิจอบ เดี๋ยวฉันจะมองลอดหน้าต่างมา เพราะว่าอีกพรุ่งนี้ก็คงไม่เข้าป่าตรงนู้น มันเหนื่อย แต่ถ้าจะไปทำคลิปก็ได้อยู่นะ แต่ว่าบ่ไหวว่าเมื่อยพี่น้อง เข้าป่าซุมื้อแล้วก็เมื่อย มันทันได้บานดอกพี่น้อง มันก็ไอ้ซ้ำที่ข้อยเห็นน่ะเป็นจีเป็นจีน่ะเนาะพี่น้องเนาะ มันยังเก็บนี่ยังไม่อยากเก็บมัน ถ้าสิเก็บได้บ่เก็บได้อยู่แต่ว่าบ่ทันได้อยากเก็บพี่น้อง เอาให้เข้าบานก่อน มันจะได้เยอะขึ้น โอ้ยโอ้ยไม่ นี่ก็ขอนเก่าแทนที่สิเกิดเห็ด ยังไม่ขึ้น เก่าสมควรสิเกิดเห็ดแล้วเกิดเลยนะเห็ดเนี่ย พุ่นน่ะเสียงหมาข่อยฮ้องพี่น้องโอ้ยเมื่อย มาหาเก็บยอดเขียง เบิ่งเขาอ้อมหัวอ้อมผู้เดียว มาเจาะมาแจไปตามภาษาข่อยเลยพี่น้อง อ้อมแตะมองแกของยาง มองบ่ยางกับบ่อ้อม ปล่อยมันซะ สิเก็บจักหน่อยบ่เนี่ย อันนี้เคียงปลา อ๋อ เคียงใหญ่เย็น เบิ่งอันยอดนี่ถ่ายให้แม่ข่อยเบิ่งก่อนนี่ ว่ามันเป็นยอดอีหยังนี่ เพราะว่ามันมีรสส้มนั่นนะพี่น้องจักว่ายอดอีหยัง ข่อยว่าข่อยเคยแกงใส่หน่อไม้อยู่ข่อยเคยใส่แกงใส่เห็ดอยู่ข่อยก็เลย แม่ข่อยว่าถ่ายรูปมาเบิ่งว่าซั่น เดี๋ยวสิบอกเพิ่นเพิ่นว่ามันกินได้บ่ แต่ว่าข่อยเอาใส่แกงเห็ดแล้วล่ะทีนึงข่อยก็ยังมีชีวิตอยู่ แสดงว่ากินได้ แต่หันอยากรู้ชื่อว่าเขาซื้ออีหยังซั่นเด้ เห็นบ่พี่น้อง งามตัวนั้นนี่เห็นบ่ ยอดเขียงพี่น้อง แต่ว่าอยู่ข้างบ้านน่ะบ่ยอดใหญ่กว่านี้ ยอดเขียงนั่น ก็สิได้ไปเอาอยู่ข้างบ้านพุ่นล่ะ หาหม่องซองหม่องหาตัดก่อน โอ้ยโอ้ยกระรอกพุ่นน่ะพุ่นน่ะ หลายหลายพุ่นแล่นลุดลัดลุดลัด ได้ไปซองเบิ่งหม่องหันจักบาทก่อน ได้มาแล้วก็อยากซองไปทั่วล่ะ ซองเบิ่งหม่องอัน เสียมันอันลาดฟาดอยู่สิว่าจั่งใดบ่ สิบ่ซอกตายบ่เห็นบ่ล่ะ เฮ็ดอันนางรมทองที่ขอนมันตายอยู่หั่น สร้างบ่อนเลี้ยงหลับสาบขึ้นให้ข่อยเบิ่งแหน่เนาะ มีแต่ขอนตายแต่ว่ามันน่าจะเกิดประโยชน์ให้เรานะน่าจะเกิดเห็ด บางทีล่ะมีแต่ต้นไม้ขนาดใหญ่แบบว่าคนอ้อมสามคนบ่ห่มนั่นพี่น้องเบิ่งติล่ะนี่ต้นนี้เด้อนี่ นี่มันอยู่ในกล่องซื่อๆได้ของจริงบ่ใหญ่คักนี่เห็นบ่พุ่น โอ้โห มีแต่ระดับนี่แล้วอยู่ในป่าใหญ่แห่งคักพี่น้อง มีเป็นเกือบ100ต้นน่ะพี่น้องเอ้ย มีเป็น100ต้นแนวนี่ ถ้าเป็นขายก็สิได้หลายแต่พ่อใหญ่ว่าจักสิไปติดต่อไผว่าซั่นเดี๋ยวสิถามหมู่ว่าซั่น ให้เขามาเอาพุ่นสิไล่ลงไปพูนท้ายสวนพุ่นล่ะพี่น้องเออ เฮ้ย งานเยอะเหลือเกิน